ก็ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับผมก็วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผม
Come on.
ก็วันนี้มา หมายบ้านส้มครับนี่ ครับ หมายกอไผ่บ้านส้มครับผม หลังจากที่ เขาลื้อผักไว้ได้ครึ่งหนึ่งครับนู่น ลื้อไปถึงกอไผ่กอตรงกลางนะครับแต่กอตรงข้างโน้นน่ะ ก็ยังแน่นอยู่นู่นนะ นี่ครับวันนี้ลงเบ็ดไปแล้ว วันนี้เอามา6ชุดเดี๋ยวรอน้าสารมาด้วย นี่ครับ วันนี้ลองหลุมนี้ดูครับผม นี่ นู่นครับที่เขาลอกผักไปนู่นนี่ครับบ้านส้มเดี๋ยวพามาดูบ้านส้มว่าบ้านส้มอยู่ตรงไหน ปกติอาจจะตกข้างล่างกันครับเนี่ย <coughs> ตกข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ตีกอไผ่ตรงนี้ แต่ทีนี้ข้างล่างอ่ะน้ำมันขึ้นสูงครับน้ำมันขึ้นสูงแล้วก็เลย ไอ้ท่วมตะพักนั้นก็เลยลงไปข้างล่างไม่ได้ตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากนี่ครับ นี่ครับนี่บ้านหลังสีส้มที่เขาว่าหมายบ้านส้มกันก็ผักฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเรือไปตรงไหนแล้ว นี่ครับสภาพหมายก็ร่มรื่นดีนะครับเนี่ย มีต้นไม้เยอะ เนี่ย แต่ก็ยังลงเบ็ดได้แค่ช่วงล็อกนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าลมพัดมาเนี่ย ไอ้ กอผักฝั่งโน้นน่ะมันจะมาหาผมหรือเปล่านะ แต่มันเหมือนมันจะมีกอผักเล็กๆไหลมาครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอน้าสารมา โน่นมีรถไฟดูด้วยนะครับผม บรรยากาศดีครับนี่ ยังไงล่ะ นั่งดูรถไฟกันเรา อะไรครับนินแว้นแต้ม อีกแต้มครับผมโอ้โหแว้นๆเลยตัวนี้ครับเหมือนจะกินครับ มาแล้วครับ นี่มาสารชอบไอ้เนี้ย มาแล้วสารมาแล้ว มาแล้วจ้าปลาเค็มมาแล้วจ้า นี่ ไงครับนี่ ต้องอย่างนี้ ไอ้นี่มือตากปลาเค็ม เป็นไงล่ะนี่ แต่ตกไปด้วยตากไปด้วย เฮ้ย มาอีกแล้วเว้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตะเพียนแน่นอน
เฮ้ยปลานิล แล้วตะเพียนมันฉลับแล้วหายพันโอ้ มาแล้วครับสารมาแล้ว นี่แหละของชอบของชอบของชอบ
เค็มครับของชอบ
นี่ กินทีละสองตัว นี่ของเท ปลาเค็มของเท ปลาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ปลาหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น ยืด มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแต้มสวยๆเลยครับ ออเดอร์ปลาตะเพียนเว้ยมาแล้วเว้ย เพียน
มีคนสั่งตะเพียนด้วยเนาะ
ออเดอร์ปลาตะเพียนครับ โอ้ใครมันจะมาสั่งปลาตะเพียน
ยาวอ่ะ เฮ้ยคันยาวคันยาว
เฮ้ยขันยาวเว้ยขันยาวเว้ย ตักเว้ยตักตัก
มาแล้วครับมาแล้ว ปลาวิ่งมันเลย เฮ้ยหลุด หลุดจะหลุด
เออ
เป็นไรแค่แบบนี้เนี่ย
มาชนไม้นี่ล้มไม่ได้หรอกเว้ย
เดี๋ยวเราก็จะเดินชนอยู่เนี่ย
นี่แต่ตัวนี้ตีอย่างนี้อุ้ย
ปลาร่วง
นี่ครับโอ้โหขวามือกินดีมากวันนี้โดนมันหลอกมาลงซ้ายมือ อ้าวเหี้ยโดนแล้ว มึงเอากรแล้วขึ้นมาด้วยนะ นี่บานี้กินบานี้กินมาอย่างนี้แหละถือข้ามไปข้ามมาอย่างนี้แหละเนี่ย
โอ้
โอ้โห ใช้แผนใช้แผนโอ้
มาแล้วมาแล้ว นี่ ปลา <laughs> ดึงมาเต็มทิ่ม นี่ ลอยมาเลย ลอยมาเลย นะครับ ปลานิลปลานิล ไปดูตรงโน้น
เฮ้ย
วัดพ่อ
โบโบโบหรือเปล่า
โอ้โห
ไอตัวดีอยู่ สวยงาม นู่น
ช่อนขึ้นอยู่นู่น
เดี๋ยวจะไล่ช่อนตอนนี้
ขึ้นวนไปวนมาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมันขึ้นอยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่มีเหยื่อ
ครับมาแล้วครับ
มัวแต่ เฮ้ยกดสองคันเลยป่ะนะ
อันเดียว
เฮ้ยกดกดกด ซาบ
วิ่งครับวิ่งปลาดูหรือเปล่าวิ่งโอ้ยใส
ม้วนมาเลย โอ้โหตกให้
โอ้โห นี่ เกี่ยวตามาเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไอเรานึกว่าจะแน่
ลอยไปเลยเนี่ย อันนี้กินเว้ย เหี้ย เจียนแน่ ตายตะเพียน ใครเอาสั่งออเดอร์ตะเพียนก็เตรียมตัวรับได้เลยนี่มาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้โหเข้าป่า นี่
เขาเต็มปากนี่เห็นไหม
เต็มปากเต็มคำนี่มี 2บาร์นะครับวันนี้ลงหลุมนี้กับหลุมซ้ายมือตอนนี้เรือกำลังมา
ดูครับ ไม้นี้
ของเท เฮ้ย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 เอาให้ขึ้นนะเอาให้ขึ้นนะ
นี่ครับ ดูไซส์
โอ้ยมีไฟเลย
หลายตัวไป ยัง
เฮ้ยใช่ถังนี้ปะ
แหลม
อยู่ปะ มีปะนะ
นี่
โอ้
ตะเพียนตัวนึง
จัดเอ้ย โอ้โห ฉันไม่เห็นไอ้ไข่ไว้อย่างนี้
นี่ครับ ไม่เน้นใหญ่
เน้นปริมาณ
เล็กไป
5 โมงครับนี่ เรือมาตักผักตอนนี้ เป็นไงล่ะโคตรเทพสั่งได้ หน้าวันนี้หน้านี้ กินไม่เท่าไหร่แต่หน้าขวาของน้าสารนะครับตรงหลุมนั้นอ่ะ วันนี้ถือว่าตัวดีนะไซส์4 นิ้วเลยถือว่ากินดี ตอนนี้ก็5 โมงเช้าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อวันนี้ว่า เราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน กับหมายบ้านส้มครับผม ตอนนี้ผักก็เขาเริ่มเอารถมาลอกแล้วล่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเฮ้ยลงไปเอาลงไปเอา วัดหัวที่หัวตำเลยเมื่อกี้ ยี่ตัวใหญ่ ดูดูดูโอ้โห
มาแล้วโอ้ยใส
ดูดู
ฝ่ามือ
ใสอย่างดีอ่ะ
ตอนนี้รถตักผักอยู่ครับ
ตอนนี้รถตักผักมาแล้ว
สปาก็กิน
นี่ครับ เขามาตักผักให้แล้วครับ นี่แจ๋วเลยบ้านส้มทีเนี้ยเตรียมตัว บันเทิง
นี่เขาข้ามมาอย่างนี้ว่ะ
ไม่เขาช้อนนี่ครับ นี่วันนี้เจ๊นกมาตกปลาวันนี้ตกด้วยตากไปด้วยเป็นไงล่ะปล่อยทิ้งไว้เลยเป็นไงล่ะฮอตเดี๋ยวมาดูเจ๊ผมครับ เจ๊ผมเนี่ยฮอตจริงเลยวันนี้
ไปแล้ว
เอาเลยครับนี่ นี่
โอ้ได้ปลาหมอ
เฮ้ย เฮ้ยฮอตจัดเลยวันนี้ กินทั้งซ้ายทั้งขวาครับนี่
ปลาหมอคางดำ
นี่แหละเอามาตกปลาด้วยเอามาตากปลาด้วยทีนี้วันนี้ ปลากินเฉย นี่ครับผม อีกแต้มโอ้ สวัสดีตอนบ่ายโมงครึ่งครับผม เหมือนบ่ายโมงมาเนี่ยเหมือนจะเงียบๆนะ ไม่รู้เงียบเพราะว่าไอ้ รถตักผักมากวนน้ำหรือเปล่า ไอ้สัตว์มาตักผักได้5 นาทีนี่แหละได้2 ตักถ่ายรูปแล้วก็ไปเลยโอ้โห เราก็นึกว่าจะตักยาวที่ไหนได้ตัก5 นาทีโอ้สิ่งเลยครับ เดี๋ยวไปติดตามลุ้นตามเชียร์กันต่อวันนี้ก็น่าจะ ถ้าฝนไม่มาก็จะนั่นแหละบ่าย 3-4 โมง เดี๋ยวไปลุ้นตอนบ่ายกันต่อครับผม หมายบ้านส้มนี่ ครับหมายบ้านส้ม นสารลงฝั่งโน้น ผมลงฝั่งนี้ นี่ครับแดดเดียวใครสนใจติดต่อนสารได้นะครับ ปลากินปลากิน ไอ้ครับนานๆมาที เหมือนกิน2 คันด้วยนะ เพียนตามออเดอร์ ใครออเดอร์ตะเพียนไว้ตะเพียนครับ มาเลยครับดูเลยครับ มาแล้ว นี่นี่นี่ นี่ นี่ดูเจ๊ผมนี่
ปลาตะเพียน
ตกเองตากเองขายเองนักเลงพอนี่เลยเขาบอกนี่ <laughs> ของแท้ดิ ไอ้
ตะเพียน
ตะเพียนพอไอ้หิ้วกล้องมานี่ปลาตะเพียนหย่อนอ่ะคันที่3นี่แหละ
นี่แหละที่มันแดก
ดูครับเจ๊ผม เอ้ย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น
จะได้ไม่ได้
ให้ไวให้ไว ให้ไวให้ไวให้ไว
เหี้ย
ให้ไว
ได้อยู่
เฮ้ยโอ
ตัว้สวยด้วยเนี่ยตัวสวย
ย ยี่สวยด้วยโอ้นี่ ตกเองนักเลงพอเขาบอก
บินมาแล้ว นี่ครับ ตะเพียนครับตะเพียน ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ ปลายังไม่ค่อยเข้าเลย
นี่สวยๆครับ
เรียกไม่ทันเลยคันพุ่งเลยอะ
โอ้ย พุ่งกันพุ่ง ดูมันไม่เปิดกล้องให้เลย อยู่เปล่า ดึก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 
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ ดูคันเล็กคันเล็กกับคันมันแล้วเนี่ย โอ้ยสัตว์ไอ้ยังไม่สงสารเบ็ดเลยไอ้ ไปทำบาปทำกรรมมันคันมันหมานแล้วนะ เฮ้ยเป็นไงล่ะ เนี่ย
นี่บอกแล้ว
คันหมานเนี่ยไอ้วัดนู่นน่ะใบไม้ร่วง กินแล้วกินแล้วกินแล้ว ไอ้ โดนโดน อี มาแล้วครับมาแล้ว เอายกสิครับมีแต่กิ่งไม้ครับผมเฮ้ย โอ้ย เอาให้ดูปลานิลนะครับจะไปดูปลาตะเพียนนะ
<laughs> ปลาทู
นี่ปลาทูของแท้เลย เอาละครับ ไอ้คันนี้หรือ ไม่ใช่ คันนู้นเอ็นเหลืองนู่น โลคอโลคอเอ้ย ทราบ ว่าโลคอนี่แหละ
มี
เฮ้ยนี่คันนี้ มีดินะ ไอ้ เหี้ยมันไรเกิด คำมาตัวเล็กลงเล็กลงโอ้พระพุทธเจ้า สวัสดี4 โมงเย็นนี่ยังไง เดี๋ยวไปส่งงานนะครับวันนี้ว่าผมกับน้าสาร จะหมานแค่ไหน นี่โอ้โห ย่าย่าย่าก็ได้
อะไรนี่แหละ
เออนี่แหละ นี่ครับโอ้โหวันนี้พอได้เลยวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมกับน้าสารเขาคงต้องลาแล้วครับบินแล้วครับวันนี้ เย็นแล้วไปแล้วครับผม